วันนะคะ เราทำอะไรบ้างนะคะ เจออะไรบ้างเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็จะแบบหลากหลายเนาะก็ตอนนี้ก็เริ่มหมดแรงแล้วนะคะ เพราะว่าฝุ่นเข้าตานะจ๊ะทุก
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ ช่วยกันทางบ้านนะคะ ลูกสาวคนเล็กก็เป็นตากล้องจ้า ส่วนคนโตก็ช่วยนะคะ ยกก็อยู่มานานแล้วเนาะบ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้โอกาสเปลี่ยนฝ้าจ้า เราก็ทำไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณน้าเขาไปคุยโทรศัพท์จ้า เราก็ทำการรื้อไปก่อน ก็อยู่มานานแล้วเนาะบ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้โอกาสเปลี่ยนฝ้าจ้า เราก็ทำไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณน้าเขาไปคุยโทรศัพท์จ้า เราก็ทำการรื้อไปก่อนหลากหลายเนาะถ้าทำคลิปซ้ำๆเดิมๆนะคะ คนก็ไม่ค่อยดูเนาะก็ไม่ค่อยดูแล้วก็เออระบบก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เหมือนชีวิตประจำนะคะ มันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจ้ะ
ติบก็หมดแรงข้าวต้มจ้าทุกคนก็รื้อได้ประมาณนึงค่ะ ไม่ถึงครึ่งห้องนะคะ ก็เราเป็นผู้หญิงเนาะแรงน้อยจ้า เดี๋ยวเราก็ให้คุณน้าสิงโต
ฝุ่นมันเยอะมากเนาะเราก็ต้อง ปัดฝุ่นไปด้วยนะคะ แล้วก็เก็บไปด้วยนะคะ กวาดไปด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เก็บไม่กวาดเนาะมันก็จะแบบว่าเยอะมากนะคะ ก็ ฝุ่นเยอะมากคนจ๋าพอดีนะสิงโตมาพอดีจ๋าเราก็ให้น้าสิงโตทำต่อเลยนะจ้าทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นงานของผู้ชายเนาะไม่ใช่งานของผู้หญิงนะคะ นี่จ้า
ก็แม่ก็
ฟานะจ้าไปทิ้งอ่าออกทางหน้าต่างเนาะก็ทิ้งไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวเราก็จะไปขนนะคะ นี่จ้าลูกสาวคนโตก็จะช่วยนะคะวันนะคะ เราทำอะไรบ้างนะคะ เจออะไรบ้างเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็จะแบบหลากหลายเนาะก็ตอนนี้ก็เริ่มหมดแรงแล้วนะคะ เพราะว่าฝุ่นเข้าตานะจ๊ะทุก
ฟ้านะจ๊ะไปทิ้ง
อ่าออกทางหน้าต่างเนาะก็ทิ้งไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะไปขนนะคะ นี่จ้าลูกสาวคนโตก็จะช่วยนะคะ
ฝุ่นมันจะเยอะนะคะ ก็ต้องทยอยดูดไปเนาะจะได้หมดไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ รอชม อี พี ต่อ
ฟ้านะจ๊ะไปทิ้งอ่าออกทางหน้าต่างเนาะก็ทิ้งไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะไปขนนะคะ นี่จ้าลูกสาวคนโตก็จะช่วยนะคะห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคนค่ะทำตั้งแต่เช้านะคะ เสร็จห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคน ทั้งทั้งที่ว่าเราทำเนาะไม่ได้หยุดเลยนะคะ เพราะว่า
ก็เป็นคนรับจ้าอยู่ด้านล่างนะคะ คอยดูดฝุ่นคอยปัดฝุ่นเนาะช่วยลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนโตก็คอยดูดฝุ่นนะคะ ทุกคนคอยดูดฝุ่นอยู่ด้านล่างนะคะ ก็
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ ช่วยกันทางบ้านนะคะ ลูกสาวคนเล็กก็เป็นตากล้องจ้า ส่วนคนโตก็ช่วยนะคะ ยก
แรงเยอะนะคะ มาเป็นคนผู้เป็นคนรื้อนะจ๊ะเป็นคนทำเนาะเรา
วันนะคะ เราทำอะไรบ้างนะคะ เจออะไรบ้างเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็จะแบบหลากหลายเนาะก็ตอนนี้ก็เริ่มหมดแรงแล้วนะคะ เพราะว่าฝุ่นเข้าตานะจ๊ะทุกว่าเนาะก็ดีเหมือนกันค่ะ ก็ได้คลิปมาส่งหัวหน้านะจ๊ะเราจะได้แบบมีคลิป ก็อยู่มานานแล้วเนาะบ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้โอกาสเปลี่ยนฝ้าจ้า เราก็ทำไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณน้าเขาไปคุยโทรศัพท์จ้า เราก็ทำการรื้อไปก่อนหลากหลายเนาะถ้าทำคลิปซ้ำๆเดิมๆนะคะ คนก็ไม่ค่อยดูเนาะก็ไม่ค่อยดูแล้วก็เออระบบก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เหมือน ชีวิตประจำฝุ่นมันจะเยอะนะคะ ก็ต้องทยอยดูดไปเนาะจะได้หมดไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ รอชม อี พี ต่อแรงเยอะนะคะ มาเป็นคนผู้เป็นคนรื้อนะจ๊ะเป็นคนทำเนาะเราก็แรงเยอะนะคะ มาเป็นคนผู้เป็นคนรื้อนะจ๊ะเป็นคนทำเนาะเรานะคะมันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจากหลากหลายเนาะถ้าทำคลิปซ้ำๆเดิมๆนะคะ คนก็ไม่ค่อยดูเนาะก็ไม่ค่อยดูแล้วก็เออระบบก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เหมือน ชีวิตประจำไปนะคะ ทุกคนค่ะห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคนค่ะทำตั้งแต่เช้านะคะ เสร็จห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคน ครั้งทั้งที่ว่าเราทำเนาะไม่ได้หยุดเลยนะคะ เพราะว่าเนาะก็ดีเหมือนกันค่ะ ก็ได้คลิปมาส่งหัวหน้านะจ๊ะเราจะได้แบบมีคลิปแรงเยอะนะคะ มาเป็นคนผู้เป็นคนรื้อนะจ๊ะเป็นคนทำเนาะเรานะคะมันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจากแรงเยอะนะคะ มาเป็นคนผู้เป็นคนรื้อนะจ๊ะเป็นคนทำเนาะเราสวัสดีจ้าวันนี้ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ ช่วยกันทางบ้านนะคะ ลูกสาวคนเล็กก็เป็นตากล้องจ้า ส่วนคนโตก็ช่วยนะคะ ยกแรงเยอะนะคะ มาเป็นคนผู้เป็นคนรื้อนะจ๊ะเป็นคนทำเนาะเราก็แรงเยอะนะคะ มาเป็นคนผู้เป็นคนรื้อนะจ๊ะเป็นคนทำเนาะเราก็แรงเยอะนะคะ มาเป็นคนผู้เป็นคนรื้อนะจ๊ะเป็นคนทำเนาะเราก็ไปนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนก็หลากหลายนะคะ ก็อย่าทำคลิปเดิมๆซ้ำๆเนาะก็หาเรื่องเอ่อได้คลิปมานะคะ ก็นี่ค่ะได้คลิปมานะคะ เราก็ได้ทำการนะคะหรือไปนะคะ ทุกคนค่ะ ก็อยู่มานานแล้วเนาะบ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้โอกาสเปลี่ยนฝ้าจ้า เราก็ทำไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณน้าเขาไปคุยโทรศัพท์จ้า เราก็ทำการรื้อไปก่อน สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ ช่วยกันทางบ้านนะคะ ลูกสาวคนเล็กก็เป็นตากล้องจ้า ส่วนคนโตก็ช่วยนะคะ ยกติ๊บก็หมดแรงข้าวต้มจ้าทุกคน ก็รื้อได้ประมาณนึงค่ะ ไม่ถึงครึ่งห้องนะคะ ก็เราเป็นผู้หญิงเนาะแรงน้อยจ้า เดี๋ยวเราก็ให้คุณน้าสิงโตก็เป็นคนรับจ้า อยู่ด้านล่างนะคะ คอยดูดฝุ่นคอยปัดฝุ่นเนาะช่วยลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนโตก็คอยดูดฝุ่นนะคะ ทุกคนคอยดูดฝุ่นอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ฝุ่นมันเยอะมากเนาะเราก็ต้อง ปัดฝุ่นไปด้วยนะคะ แล้วก็เก็บไปด้วยนะคะ กวาดไปด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เก็บไม่กวาดเนาะมันก็จะแบบว่าเยอะมากนะคะ ก็ ฝุ่นเยอะมาก ก็อยู่มานานแล้วเนาะบ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้โอกาสเปลี่ยนฝ้าจ้า เราก็ทำไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณน้าเขาไปคุยโทรศัพท์จ้า เราก็ทำการรื้อไปก่อนนะคะแล้วมันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจ้ะแล้วก็ให้ปิดปากเนาะเพื่อว่าไม่ให้ฝุ่นเข้าปากนะจ๊ะไม่ให้ฝุ่นเข้าคอเนาะฝุ่นเยอะมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคนะคะด้านบนจะมีแต่ขี้หนูทั้งนั้นเลยนะคะว่าเนาะก็ดีเหมือนกันค่ะก็ได้คลิปมาส่งหัวหน้านะจ๊ะเราจะได้แบบมีคลิปนะคะแล้วมันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจ้ะแล้วก็ให้ปิดปากเนาะเพื่อว่าไม่ให้ฝุ่นเข้าปากนะจ๊ะไม่ให้ฝุ่นเข้าคอเนาะฝุ่นเยอะมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคนะคะด้านบนจะมีแต่ขี้หนูทั้งนั้นเลยนะคะหลากหลายเนาะถ้าทำคลิปซ้ำๆเดิมๆนะคะคนก็ไม่ค่อยดูเนาะก็ไม่ค่อยดูแล้วก็เอ่อระบบก็ไม่ค่อยชอบนะคะก็เหมือนเอ่อชีวิตประจำวันเนาะก็ดีเหมือนกันค่ะก็ได้คลิปมาส่งหัวหน้านะจ๊ะเราจะได้แบบมีคลิป
ติ๊บก็หมดแรงข้าวต้มจ้าทุกคนก็รื้อได้ประมาณนึงค่ะไม่ถึงครึ่งห้องนะคะก็เราเป็นผู้หญิงเนาะแรงน้อยจ้าเดี๋ยวเราก็ให้คุณน้าสิงโตไปนะคะทุกคนค่ะ
คนจ๋าพอดีนะสิงโตมาพอดีจ้าเราก็ให้น้าสิงโตทำต่อเลยนะจ้าทุกคนค่ะเพราะว่าเป็นงานของผู้ชายเนาะไม่ใช่งานของผู้หญิงนะคะนี่จ้า
ก็แม่กระติบก็หมดแรงข้าวต้มจ้าทุกคนก็รื้อได้ประมาณนึงค่ะไม่ถึงครึ่งห้องนะคะก็เราเป็นผู้หญิงเนาะแรงน้อยจ้าเดี๋ยวเราก็ให้คุณน้าสิงโต
สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะทุกคนก็ ช่วยกันทางบ้านนะคะลูกสาวคนเล็กก็เป็นตากล้องจ้าส่วนคนโตก็ช่วยนะคะยกเลยจ้าเพราะเรารอไม่ไหวเนาะเราก็อยากจะเสร็จนะคะทำไปนี่คือเสร็จว่าเนาะก็ดีเหมือนกันค่ะก็ได้คลิปมาส่งหัวหน้านะจ้าเราจะได้แบบมีคลิปทุกคนก็หลากหลายนะคะก็อย่าทำคลิปเดิมๆซ้ำๆเนาะก็หาเรื่องเอ่อได้คลิปมานะคะก็นี่ค่ะได้คลิปมานะคะเราก็ได้ทำการนะคะหรือนะคะมันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจ้ะ
ก็เป็นคนรับจ้าอยู่ด้านล่างนะคะคอยดูดฝุ่นคอยปัดฝุ่นเนาะช่วยลูกสาวนะคะลูกสาวคนโตก็คอยดูดฝุ่นนะคะทุกคนคอยดูดฝุ่นอยู่ด้านล่างนะคะก็
ห้าโมงเย็นนะคะทุกคนค่ะทำตั้งแต่เช้านะคะเสร็จห้าโมงเย็นนะคะทุกคน ทั้งทั้งที่ว่าเราทำเนาะไม่ได้หยุดเลยนะคะเพราะว่า
ไปนะคะทุกคนค่ะ
ฟานะจ๊ะไปทิ้งอ่าออกทางหน้าต่างเนาะก็ทิ้งไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะไปขนนะคะ นี่จ้าลูกสาวคนโตก็จะช่วยนะคะนะคะแล้วมันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจ้ะ
สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะทุกคนก็
ช่วยกันทั้งบ้านนะคะ ลูกสาวคนเล็กก็เป็นตากล้องจ้า ส่วนคนโตก็ช่วยนะคะ ยก
ติบก็หมดแรงข้าวต้มจ้าทุกคนก็รื้อได้ประมาณนึงค่ะไม่ถึงครึ่งห้องนะคะก็เราเป็นผู้หญิงเนาะแรงน้อยจ้าเดี๋ยวเราก็ให้คุณอาสิงโตไปนะคะทุกคนค่ะ
นะคะมันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจัดเลยจ้าเพราะเรารอไม่ไหวเนาะเราก็อยากจะเสร็จนะคะทำไปนี่คือเสร็จนะคะมันก็จะฟุ้งกระจายเนาะไปทั่วห้องเลยเนาะก็ไม่มีงานส่งค่ะวันนี้ก็เป็นงานคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ทำคลิปหลากหลายจากฝุ่นมันเยอะมากเนาะเราก็ต้อง ปัดฝุ่นไปด้วยนะคะแล้วก็เก็บไปด้วยนะคะกวาดไปด้วยนะคะถ้าเราไม่เก็บไม่กวาดเนาะมันก็จะแบบว่าเยอะมากนะคะก็ ฝุ่นเยอะมาก
ติบก็หมดแรงข้าวต้มจ้าทุกคนก็รื้อได้ประมาณนึงค่ะไม่ถึงครึ่งห้องนะคะก็เราเป็นผู้หญิงเนาะแรงน้อยจ้าเดี๋ยวเราก็ให้คุณอาสิงโตติบก็หมดแรงข้าวต้มจ้าทุกคนก็รื้อได้ประมาณ